ครับโอ้โห พี่น้อง ไปไง มิตซูบิชิครับ ตัวนี้ TL ครับ อยู่ในสีน้ำเงินเข้มๆคาร์ด23 TL 23อ่ะ โอ้โห ทำออกมาแล้วสวยนะ <coughs> อ้าว 3,600 รวมส่งพี่น้องครับ ใครสนใจ TL 23 PD นะครับ เดี๋ยว ถ่ายดีๆก่อน <coughs> นี่ เป็นไงฮะ โอ้โห เดิมๆ ญี่ปุ่นเลยนะ มีเปลี่ยนถังอย่างเดียว เนี่ย หางสีสดมากเลย สีแดงเลยอ่ะพิธีลองใส่น้ำมันสตาร์ทดูสิ 3,600 รวมส่งนะครับ มีของแถมใบมีดบังหญ้าสายสะพายน้ำหนักเบา แบรนด์มิตซูบิชิได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งคือเสียงนุ่มหู มิตซูเสียงมันจะเงียบพี่น้อง ไม่แสบหู แต่มันได้สวยนะสี มันไม่ใช่สีดำนะ มันเป็นสีเหมือนสีกรมท่า มันเป็นสีกรมอ่ะ สีน้ำเงินเข้มอ่ะ นะครับนี่หน้าตาเต็มๆ พับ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  เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะพี่น้องนะ ถังใหม่ ปึ๊บปึ๊บ มือเร่งก็จะเป็นมือเร่งเดิมอยู่นะ เป็นค้างนะครับ แต่มันได้สวย มันได้หัวสวยหางสวย มือเร่งมันคือ option เดี๋ยวค่อยหาเปลี่ยนแล้วก็ได้ เครื่องแน่นแน่นเลย นิ่มๆครับพี่น้องครับ ดับเครื่องดึงใหม่ นี่ เบาๆเลยพี่น้อง 3,600 ครับ สนใจสั่งได้เลยครับ สวัสดีครับ